สวัสดีค่ะก็กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ โอเคค่ะ หัวข้อวันนี้นะคะ อุ้มจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเพิ่มคอมเมนต์ใน IG กันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวิธีแบบใหม่ นั่นก็คือสั่งงานผ่านเว็บไซต์นะคะ pumpfollow.com นะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งงานได้ด้วยตนเองนะคะ ยังไงก็ใครอยากรู้แล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากนะคะไปที่เว็บไซต์ pumpfollow.com นะคะ จากนั้นนะคะก็ล็อกอินอีเมลกับ password ได้เลยค่ะเพื่อนๆ หัวข้อการบริการนะคะ เลือก Instagram ค่ะ ตรงคำว่าแพ็กเกจนะคะ ให้เลือกว่าคอมเมนต์คนไทยค่ะ ส่วนลิงก์นะคะ ก็ให้คัดลอกลิงก์จาก IG มาใส่ค่ะ วิธีก็คือเปิดโปรแกรม IG ขึ้นมานะคะ แล้วก็เลือกรูปมาหนึ่งรูปค่ะ ส่วนอุ้มนะคะ อุ้มจะเลือกเป็นคลิปวิดีโอคลิปนี้ค่ะ ก็คลิกเข้าไปในวิดีโอนะคะ แล้วก็กดจุด 3 จุดด้านบนขวามือค่ะ จากนั้นนะคะ กดคำว่าลิงก์ เท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้ลิงก์มาเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนช่องจำนวนนะคะ ก็ใส่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ ของอุ้มใส่ไปที่ 20 ค่ะ เป็นขั้นต่ำนะคะ ยอดเริ่มของอุ้มมีอยู่ 1 คอมเมนต์นะคะ เวลาผ่านไปไม่นานนะคะ เพื่อนๆ คอมเมนต์ก็ขึ้นแล้วค่ะ ซึ่งคอมเมนต์นะคะ ขึ้นครบเลยค่ะ 20 คอมเมนต์ตามที่เราใส่จำนวนไปเลยนะคะ คอมเมนต์นะคะจะเป็นคนไทยล้วนค่ะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูได้ด้วยนะคะ ว่าใครบ้างที่มาเมนต์เราเนาะ และนี่นะคะ อุ้มก็เข้าให้ดูนะคะ เพื่อนๆสังเกตตัวเลขนะคะคำว่า 22 คอมเมนต์ คอมเมนต์ขึ้นครบถ้วนค่ะ ขึ้นจริงไม่จกตานะคะ ได้ยอดแน่นอนค่ะ ร้าน Follow ไทยนะคะ ยอดขึ้นจริงค่ะ ขึ้นแบบปังๆด้วยนะคะ ร้านนี้นะคะไม่โกงแน่นอนนะคะ ใครที่ดูมาจนจบนะคะ แล้วก็สนใจอยากมีคอมเมนต์เยอะๆแบบอุ้มนะคะ ก็แอดไปเลยค่ะ ที่ไลน์ของร้านนะคะ @pumpfollow ค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะทิ้งไลน์ไว้ใต้คลิปนะคะ กับถ้าใครนะคะไม่อยากพิมพ์ไลน์เนาะก็สามารถคลิกลิงก์อัตโนมัติที่อยู่ใต้คลิปได้เลยค่ะ มันก็จะลิงก์ไปหน้าไลน์อัตโนมัติเนาะโอเค ยังไงก็อุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าไปละค่ะ บ๊ายบาย